ครับเพื่อนๆครับทางตัดเขาขาดนี่สวยงามครับผมจากมุกดาหารไปกาฬสินธุ์เนาะครับเพื่อนๆสวยงามมากครับ สำหรับคนที่มักถ่ายรูปเนาะครับเพื่อนๆครับ สำหรับคนที่มักถ่ายรูปเนาะสวยงามมากครับผมสวยงามมาก แล้วก็ถ้าขึ้นมาด้านบนนี่สิมองเห็น ภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลยครับถ้าอากาศแจ่มใสเนาะมันนี้หมอกมันโล่งฝนตกนิดๆครับก็เลย เห็นบ่ชัดเจนไปได้เพื่อนๆสวยงามมากเลยครับมุมนี้ นะครับผม แต่ก่อนตรงนี้สิเป็นหนทางเนาะครับเนาะ เป็นหนทางแล้วก็ตัด ตัดไปใส่ตัวนั้นเนาะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้เพิ่นเจาะเขาให้ทะลุ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น เป็นพื้นที่สูงครับผม นี่แหละครับ สวยงามครับผมมองด้านบนนี่สวยงามมากเพื่อนๆถ้าอากาศแจ่มใสนี่เห็นเขาวิวทิวทัศน์อย่างสวยงามเลยครับผม สวยงามมากครับผม ตรงด้านบนช่องเขาขาดนี่เนาะครับด้านบนแต่ละฝั่งเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลองน้ำครับ สิเฮ็ดเป็นคลองน้ำเวลาฝนตกให้น้ำไหลลงคลองนี่ไปครับเพื่อนๆอ่าบ่ให้มันไหลลงในอ่าหน้าผาเนาะครับเนาะย่านมันหินมันสุดหรือว่าดินมันถล่มลงไปเนาะเพื่อนๆเนาะ สุดยอดครับบรรยากาศดีครับแต่เสียดายครับมื้อนี้มาฝนตกครับเพื่อนๆถ้าฝนบ่ตกก็คือสิเห็นอ่าวิวทิวทัศน์ ได้ไกลกว่านี้แล้วก็ สวยงามกว่านี้ครับผมเพื่อนๆสุดยอดครับ ลงมาด้านล่างก็สวยงามคือกันครับเพื่อนๆครับอยู่ด้านล่างก็สวยงามเหมือนกันนะครับผม บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ เสียดายแต่ฝนตกนะครับเนาะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้บ่ไกลปานใดเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆครับอ่า ว่าสิไปเอ่อ ว่าสิไปน้ำตกตาดโตนครับก็เลยแวะมาทางนี้ครับมาชมวิวแถวนี้นะครับเพื่อนๆครับ สิไปเล่นน้ำตกตาดโตนครับ เพราะน้ำตกตาดโตนนี่ยังบ่ทันเคยไปจักเทื่อครับผมเพื่อนๆวิวสวยครับเพื่อนๆมองนี่อ่าคนมักถ่ายรูปเนาะครับเนาะเหมาะมาถ่ายรูปครับเพื่อนๆครับ วิวสวยมากครับเดี๋ยวกลับไปน้ำตกตาดโตนต่อครับเพื่อนๆยังบ่ทันเคยไปเลยครับผมเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อครับผมเดินทางเลยครับผม